ถ้าให้ตัวเองเป็นผีเนี่ยอยากเป็นผีตัวไหน
โอ้ยขยมปะมันน่าจะแต่งง่ายสุด หรือว่าถ้าตายไปแล้วมันรู้สึกว่า
ง่ายที่สุดวะ
มันไม่ต้องหยิบจับอะไรอ่ะ
ก็เป็นเลยตายก็เป็นเลย
ก็ซีดมันก็ขาวเป็นได้เลย
แล้วทำไมถึงอยากเป็นผีตัวเนี้ย
รู้สึกว่าตายให้มันซีดที่สุดให้มันขาวที่สุด
ที่สุด
แล้วก็รู้สึกว่าพอเราเปลื้องหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย
อ่ะมันก็จะดูแบบ
เบ๊ะเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะโอเคสำหรับเรา
ได้ถ้าเป็นผีตัวเนี้ยอยากทำอะไร
หลอกคนไทยเหี้ยหลอกหมด
โดยเฉพาะคนถือกล้อง
ฮะ
หรอ
ได้น้องน่ารัก
เอ้ยขอบคุณ
อ๋อ
หรือพี่เต้ล่ะ
ค่ะ
มา
<laughs>
ถ้าเป็นผีเนี่ยอยากหลอกใคร
พี่ใหม่คนแรก
จริงเหรอ ระวังมันหลอกกลับ
ดูหน้าหลอก
ดูน่าแกล้งเนาะ
ดูหน้าแกล้ง
ถ้าพี่พีพีจีตายไปอยากโดนใครหลอกมากที่สุด
หนูว่าก็น่าจะพี่ใหม่แหละอาจจะรู้ว่าฤทธิ์เดชเขามีแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่น่ากลัวหรอกเพราะเขาเป็นผีอะ
เขา ของเขาแรงนะ
นี่ไม่กลัวหรอกกลัวว่าติดสวยมาอีกพอเป็นผีอะติดแบลติดจิ๊บติดโบอะไรมาอีกเต็มหมดเขาไม่กลัวหรอกค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ Powerpuff GAY นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะน่ากลัวแค่ไหน แต่ก็น่ากลัวแหละค่ะ คือมันไม่ต้องตายมันก็น่ากลัวแล้วอะค่ะนี่ถ้าเราเป็นผีเรายิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็คือขนลุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ